เกษียณไปเนี่ยนะวันที่30กันยาพอวันที่1ตุลาปั๊บมันโลกมันเปลี่ยนใช่ไหมอย่างที่อาจารย์พนมบอกคือได้เวลาถอดหัวโขนก็บอกว่า เป็นรามลักยักษ์ลิงแน่จริงหรือ แท้ก็คือหัวโขนเขาโยนใส่ พอจบบทหมดเรื่องถอดเครื่องไป เดิมเช่นไรก็เป็นเช่นเหมือนเดิมครับท่านประธานครับ เพราะนั้นก่อนหน้าเป็นอธิบดีเป็นนั่นแหมทุกคนมาห้อมล้อมพอเกษียณเสร็จก็ตัวใครตัวมันพอเขาก็ไปดูแลอธิบดีคนใหม่ประธานอะไรคนใหม่ถูกไหมครับท่านก็กลับมานั่งดูสภาทอล์คเหมือนเดิมท่านประธานครับ ก็แปลว่าเราต้องอยู่กับตัวเราเองให้ได้อย่าไปเชื่อสิ่งที่มันห้อมล้อมตัวเราจิตใจมันก็จะได้ดีคนจีนบอกว่า ยามเด็ก มีแรง มีเวลาแต่ว่าไม่มีเงิน แต่พอเวลาทำงานยุคทำงานมีเงินนะมีแรงแต่ไม่มีเวลาครับคนทำงานอยู่ แต่พอแก่มากๆอะไรต่างมากๆแล้ว เงินก็มี เวลาก็มีแต่ไม่มีแรงครับท่านประธานครับ นั่งมองตาปิ๊บปิ๊บ รู้ว่าเขาทำยังไงแต่ทำไม่ไหวแล้วครับท่านประธานครับ อย่างอาจารย์พนมบอกอ่อนไปหมด ผู้ชายเนี่ยอ่อนไปหมด มีแข็งอย่างเดียวอะ ตับครับท่านประธานครับ นอกนั้นอ่อนย้วยไปหมดแล้วอย่างนี้มันก็ไม่ไหวแหละครับถูกไหมท่านประธานครับ พอเราเกษียณแล้วคนที่สำคัญคนหนึ่งคือเพื่อนครับท่านประธานครับ เพื่อนคือบุคคลที่สำคัญที่สุด ท่านจงเป็นเพื่อนของคนอื่นและคนอื่นก็มาเป็นเพื่อนของเราเพื่อนคือคนที่สำคัญที่สุด ในยามเกษียณเนี่ยนะครับบางทีลูกหลานก็เอาแล้วไม่ต้องไปตามล่าไปตามอะไรมาหรอกแต่เพื่อนนี่แหละครับมันวัยเดียวกันเราได้คุยได้พูดได้คุยมันก็ได้บรรยากาศแห่งความรู้สึกที่ดีต่อกันนะครับท่านประธานครับ วันนี้อยากจะฝากไว้นิดหนึ่งครับท่านประธานในตอนสุดท้าย คุณจะเกษียณจะอะไรก็แล้วแต่ก็ทำหน้าที่ของชีวิตเราให้มีความสุขต่อไป แต่ที่ผมอยากจะขอร้องของคนที่เกษียณแล้วอยากมีความเกษมและอยากจะให้ประเทศของเราเกษมด้วยก็คือ ขอร้องบรรดารัฐบาลว่า พวกที่เกษียณแล้วยังเป็นรัฐบนเทียมอยู่เลิกสักทีได้ไหมครับท่านประธานครับ เกษียณแล้วพักเถอะครับ พักเถอะครับยังดิ้นดันทุลังมายังอะไรต้องอย่างนั้นต้องอย่างนี้ พักเถอะครับ บางคนดิ้นรนบอกจะกลับประเทศจะมาเลี้ยงหลานท่านประธาน จะมาเลี้ยงหลานยังเดินท่อมท่อมท่อม ไปแจกของน้ำท่วมน้ำแค่ตะตุ่มอยู่ด้วยท่านประธาน เลี้ยงหลานอะไร และหลานนั่นก็เครียดนะท่านประธาน นะปรากฏว่าตาก็ไม่มาเลี้ยงที่สำคัญแม่ก็ไปเป็นนายกรัฐมนตรีอีกครับท่านประธานครับ ไอ้คอร์รัปชันเนี่ยนะวันก่อนผมก็คุยกับ คนบอกว่าเนี่ยทุกอย่างนี้เราไปพึ่งอยู่กับเด็กนะ แล้วบอกพยายามสอนเด็กตลอดเวลาโครงการโตไปไม่โกง โตไปไม่โกงท่านประธานครับเด็กมันถาม โตไปไม่โกงโตไปไม่โกงเด็กมันถามอ้าวและไอ้พวกที่แก่จนจะลงและยังโกงไม่หยุดนี่แหละครับท่านประธานครับ
มันไม่มีใครสอนนะ
ถึงเวลาเกษียณแล้วจะโกงไปทำอะไร สมควรแล้วที่ถูกไล่ออกจากป่ามาครับท่านประธานครับ มาอยู่กับพรรคฝ่ายค้อน มารู้จักพอใจที่นี่ ขอให้ท่านตายอย่างสงบที่พรรคฝ่ายค้อนเลยนะครับท่านประธานครับ
ครับ
ท่านเหยิน
ก็เมื่อกี้ท่านเสน่ห์พาดพิงลุงป้อมผมบอกนี่ครับลุงป้อมผมเนี่ยเกษียณแบบมีความสุข ทุกวันนี้นะครับมีความสุขแล้วใช่ไหมลุง นะอย่างลุงผมนี่ไม่สนใจตำแหน่งแล้วครับตอนนี้ปล่อยวางแล้วใช่ไหมครับ โมโหไหม
ไม่
เครียดไหม
ไม่
ใครมาถามเลยเครียดไหม
ไม่
เครียดไหม
ไม่
เครียดไหม
ไม่
ใช่ครับ ไม่ก็ไม่ครับลุงผมไม่เครียดแล้วครับตอนนี้สบายสบายครับ
ท่านพี่เทียมนะครับ
ขอบพระคุณท่านประธานครับ จริงๆที่ท่านเสน่ห์ได้พูดไปนะครับไม่ผิดเลยครับท่านประธาน เราจะเกษียณจนเกษมได้ในยุครัฐบาลชุดนี้ครับเราก็ต้องกระเสือกกระสนครับพี่น้องประชาชนที่อยากอยู่เกษียณแบบเกษมนะครับจะต้องตระหนี่ถี่ถ้วนประหยัดอดออมใช้ชีวิตวางแผนบริหารการเงินให้ดีบริหารชีวิตให้ดีเพราะฉะนั้นอยากมีประกันชีวิตดีๆก็ต้องมีทิพยประกันชีวิตครับ อย่างไรก็ตามครับท่านประธานผมได้มีโอกาสคุยกับเศรษฐีพันล้านวัยเกษียณกว่าท่านจะเป็นเศรษฐีพันล้านได้เนี่ยท่านทำยังไงเศรษฐีวัยเกษียณผู้มีเงินพันล้านครับท่านก็บอกกับผมมาว่า กว่าผมจะมีวันนี้ได้เนี่ยผมผ่านอุปสรรคมาเยอะ ผมมีวันนี้ได้ก็เพราะว่ามีภรรยาคอยอยู่เบื้องหลัง ผมก็เลยถามว่าโอ้โหแล้วก่อนหน้านี้ก่อนที่ท่านจะมาเป็นเศรษฐีพันล้านเนี่ยท่านทำอะไรมาก่อนล่ะครับ ท่านก็ร้องไห้โฮแล้วก็บอกกับผมว่าอ๋อผมเป็นเศรษฐีหมื่นล้านมาก่อนครับ
เหลือพันล้านเลย
ครับ เหลือพันล้านครับท่านประธานเพราะเมียครับล้วนๆในวัยเกษียณเนี่ยครับ เมื่อถึงวัยอันควรแล้วเราก็ควรจะรู้ตัวว่าบางอย่างควรปล่อยพักควรปล่อยวางปล่อยให้ประเทศไทยเดินหน้า อย่ามาอาสาว่าเอ๊ะ จะมาเดินหน้าไปกับประเทศไทย ตอนนี้เกษียณแล้วท่านก็เดินเข้าป่าไปเถอะครับ จะมาพาประเทศไทยเดินหน้าตัวเองยังเดินกระโผลกกระเผลกอยู่เลยครับท่านประธานขอบพระคุณครับ
อย่าลืมว่าลุงอยู่ฝ่ายเดียวกันนะครับ ลุงมาอยู่ด้วยแล้ว
ท่านประธานครับขออนุญาตครับฝากบอกลุงคนบางคนนะครับกลับมาฝั่งนี้ไม่รับแล้วนะครับ ไม่รู้แล้วนะครับ
ท่านชาเทียมบอกให้ลุงไปแล้วไปรับใช่ไหม ไปแล้วไปเลยนะ ท่าน สมาชิกพรรคฝ่ายรัฐบาลนะท่านเชิดพงศ์ดีไหม เชิญครับ
กับเรียนท่านประธานสภาทอล์คครับท่านผู้ทรงเกียรติที่เคารพทุกท่านนะฮะผมเชิดพงษ์ดาราชนะครับฝ่ายรัฐบาลนะครับเกษียณอย่างไรให้เกษมเนี่ยนะครับจุดแข็งของผู้สูงอายุเนี่ยอีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของ เสื้อผ้านะครับเสื้อผ้าแฟชั่นของผู้สูงอายุเนี่ยผมว่าเป็นอะไรที่ง่ายๆสบายๆอย่างแม่ผมนี่ใส่คอกระเช้าบางทีไม่ใช่คอกระเช้าก็ใช้ผ้าถุงมัดหน้าอกแล้วก็เดินไปไหนมาไหนได้เลย
อ๋อเป็นสายเดี่ยว
นะครับ ใช่ฮะคือเราไม่ต้องกังวลแล้วว่าจะต้องแต่งตัวสวยไปแข่งกับข้างบ้านบ้างไปอะไรบ้างเอาง่ายๆนะครับเราเป็นพ่อเป็นแม่เนี่ยนะฮะทำตัวให้ลูกหลานรักอันนี้ดีมากนะครับอย่างแม่ผมนี่ชอบไปอวดกับข้างบ้านว่าลูกเนี่ยโอ้โห คือแต่ละเดือนเนี่ยเดินทางตลอดเพราะผมอยู่กรุงเทพพี่สาวผมอยู่ขอนแก่นบางทีแม่ก็ไปอยู่กรุงเทพกับผมบางทีก็ไปอยู่ขอนแก่นกับลูกข้างบ้านชมโอ้ยลูกคงรักนะสิใครๆก็อยากพาไปเลี้ยงดูแม่บอกไม่หรอกไอ้ที่อยู่กรุงเทพอ่ะมันไล่ไปอยู่ขอนแก่น ไอ้ที่อยู่ขอนแก่นมันก็ไล่มาอยู่กรุงเทพเดินทางตลอดทั้งเดือน เนี่ยแหละครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ไม่ได้เรียกว่าเนรคุณครับอยากให้แม่ได้เดินทางได้ท่องเที่ยวบ่อยๆ
อันนี้ที่มาดูการประชุมสภาทอล์คเพราะลูกไม่อยากให้อยู่บ้าน
อาจจะเป็นไปได้นะครับที่มานั่งอยู่ตรงนี้แต่ผมชื่นชมนะครับแม่ๆของผมนะครับอะไรนะฮะกุหลาบเวียงพิงใช่ไหมฮะ ดาราด้วยนะฮะ เนี่ยต้องแบบนี้ครับต้องยิ้มต้องหัวเราะแบบนี้ใช้ชีวิตให้มีความสุขนะครับและที่สำคัญคือจุดดีของคนแก่คนชราเนี่ยนะครับผมว่าอีกอย่างหนึ่งคือเขาเป็นคนอยากจะนอนนะเป็นคนชอบนอนเพราะว่าเกษียณแล้วต้องพักผ่อน นะฮะแต่จุดเสียคือมันนอนไม่หลับเท่านั้นเองนะครับ ว่าจะหลับได้เที่ยงคืนตื่นตีสี่ไม่รู้ตื่นมาทำไม นะครับปวดฉี่ตื่นมาตีสี่จากนั้นไม่หลับอีกแล้วยันเที่ยงคืนอีกวัน เนี่ยครับชีวิตคนแก่ผมว่ามันมีวิถีชีวิตที่น่ารักนะครับมีวงจรชีวิตที่น่ารักและที่สำคัญคือคนแก่นี่เขาจะรักการอ่านนะสังเกตนะคนที่สูงอายุเขาจะชอบอ่านหนังสือนะครับแต่ข้อเสียของเขาคือหาแว่นไม่ค่อยเจอท่านเองนะครับไม่รู้อยู่ไหน คาดไว้ตรงศีรษะนี่อันนี้ธรรมดาครับแม่ผมนี่หาแว่นไม่เจอหาทั้งวันจะเจออีกทีตอนไหนรู้ไหมฮะ
ตอนไหนครับ
ตอนล้างหน้า เพราะวักน้ำขึ้นมาปุ๊บชนแว่นตัวเอง คือใส่อยู่แล้วแหละ แต่คิดว่าตัวเองไม่ได้ใส่เพราะแว่นมันมัวลืมเช็ด คิดว่าตัวเองใส่ตาสั้นเนี่ยฮะชีวิตมันจะเป็นอย่างนี้และที่สำคัญคือผมว่าคนสูงอายุหลังจากเกษียณไปแล้วเนี่ยก็จะเป็นคนที่แบบ คือชอบอยู่อย่างสงบมีทีวีมีเครื่องเสียงมีแอร์มีอะไรไม่เปิดเลยนะครับแม่ผมที่บ้าน
ไม่สงบ
แกไม่ได้ชอบรักสงบหรอกครับแต่แกหารีโมทไม่เจอเท่านั้นเองครับ แล้วพอเจอรีโมทในตะกร้าไม่รู้อันไหนเป็นอันไหนจะเปิดทีวีแอร์ติด ปิดแอร์ปุ๊บเครื่องเสียงดังชีวิตวนเวียนอย่างนี้ปิดมันทั้งหมดเลยก็ไม่ดูแล้ว เนี่ยคือความน่ารักของผู้สูงอายุผมจะบอกว่าชีวิตชีวาของคนผู้สูงอายุเนี่ยนะฮะคืออยากให้ใช้ให้มันเต็มที่อยากกินอะไรก็กินนะครับหมอห้ามอย่าไปเชื่อฮะแม่ผมนี่ ของหวานแกกินหมดเลยนะฮะ ตอนนี้เป็นเบาหวานครับ ก็
ไม่เชื่อหมอดิ
ลูก ก็ไม่เชื่อหมอแต่เชื่อตัวเองครับ ลูกหลานก็ต้องลำบากพาไปรักษาทุกเดือน นะฮะ แล้วก็เป็นคนแก่เนี่ยผมว่าอีกอย่างหนึ่งก็คือเวลาอยากจะมีสีผมอะไรพวกนี้ มันย้อมติดง่ายเพราะว่ามันงอกหมดแล้วไม่ต้องไปกัด จริงๆฮะ แล้วก็ที่แต่ข้อเสียก็คือว่าบางคนไม่มีผมให้ย้อมแล้วครับ ไปหมดแล้ว เพราะชีวิตคนผู้สูงอายุเนี่ยผมว่ามีความสุขนะครับหลังจากนี้นะครับหลายๆท่านที่เกษียณอายุราชการก็แสดงความยินดีด้วยนะครับเพราะว่ามีไม่กี่คนนะครับที่จะมาถึงจุดนี้เหมือนท่านนะครับจงมีความภาคภูมิใจกับวัยเกษียณอายุราชการแล้วก็มีความสุขเกษมสำราญหลังจากเกษียณราชการไปแล้ว คิดบวกแต่ไม่ใช่ไปบวกกับทุกคนนะฮะ คิดบวกนี้ก็คือคิดแต่สิ่งที่ดีหาแต่จุดดีในตัวเองหาแต่จุดดีในสิ่งแวดล้อมแล้วชีวิตจะมีความสุขขอให้เกษียณอายุอย่างเกษมแบบคิดบวกและคิดดีครับขอบคุณครับ
ครับ ก็ขอให้ชีวิตมีความสุขนะครับเอาพ่อแม่มานินทานะฮะ ขอให้เจริญเจริญนะครับ ครับ
ผมคือพ่อค้า นายกอยู่ซ้ายและขวานี่แหละครับพ่อค้าคนกลางครับ